วัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่จรรจิตพอดแคสต์เอทูแรายการที่ทำให้คุณรู้จักหุ้นตั้งแต่ a ถึง Z ซีซั่นสวันนี้เสนอเป็นเอพิโซดที่2ก็มาพบกันทุกวันเสาร์นะครับสำหรับรายการจริญจิตพอดแคสต์เอทูแนะครับแล้วก็วันนี้ในเอพิโซดที่สเนี่ยเราเดินทางมาถึงหุ้นที่ขึ้นต้นด้วยตัว B แล้วนะครับวันนี้เนี่ยหุ้นขึ้นต้นด้วยตัว B ที่อยากจะมานําเสนอกันเนี่ยก็คือตัวหุ้นที่มีตัวยอ่อว่า B f i t นะครับหรือว่าตัวยอ่อ BFIT นะครับ หรือว่าบริษัทเงินทุนสีสวัสด์จำกัดหมหาชนนะครับเอ๊ะฟังดูแล้วเหมือนกับชื่อกับตัวย่อด,ดูไม่สอดคล้องกันเลยนะครับเพราะว่าตัว B Fit เนี่ยชื่อเดิมจะชื่อว่าบริษัทเงินทุนกรุงเทพธนาทรจำกัดหมหาชนนะครับจนตอนหลังเนี่ยบริษัทสีสวัสด์เนี่ยซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับสีสวัสด์คอร์ปอเรชันนะครับหรือว่าตัวย่อสวัสด์เนี่ยได้เข้ามาถือหุ้นใหญ่นะครับวันนี้เราลองมารู้จักกันครับว่า B Fit หรือว่ากรุงเทพธนาทรเดิมหรือว่าปัจจุบันคือเงินทุนสีสวัสด มีทําธุรกิจอะไรอย่างไรบ้างนะครับข้อมูลก็ามาจากรายงานประจําปี2562นะครับตัวบริษัทเงินทุนศรีสวัสดิ์จำกัดมหาชนหรือว่าชื่อเดิมบริษัทเงินทุนกรุงเทพธารทรจํากัดมหาชนเนี่ยก่อตั้งตั้งแต่ปี2515นะครับเป็นบริษัทเงินทุนที่จดทะเบียนในตลาดหลักบบทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับให้บริการทางการเงินนะครับภายใต้ขอบเขตท,ที่ได้รับอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังและก็หน่วยราชการอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับก็ดําเนินธุรกิจ มีผลกําไรจากการดาเนินงานมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่มีความเสียหายจากสินทรัพย์ที่ลงทุนอย่างมีในระดับสาคัญนะครับตลอดจนมีฐานะเงินกองทุนที่มั่นคงนะครับบริษัทเนี่ยประกอบธุรกิจหลักเป็นธุรกิจประเภทเงินทุนนะครับโดยได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลังตามใบอนุญาตเลขที่8ปดทับสองนะครับก็ดําเนินการมาอย่างยาวนานนะครับประกอบธุรกิจเงินทุน4ประเภทก็คือ1กิจการเงินทุนเพื่อการพาณิชย์2กิจการเงินทุนเพื่อการพัฒนา 3กิจการเงินทุนเพื่อการจำหน่ายและการบริโภค4กิจการเงินทุนเพื่อการเคหะนะครับแล้วก็บริษัทเนี่ยยังได้รับอนุญาตให้ประกอบธุรกิจเป็นผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้และหรือผู้ดูแลผลประโยชน์ของกองทุนรวมอีกด้วยนะครับแล้วก็ตั้งแต่ปี2 5งพหเป็นต้นมาเนี่ยบริษัทก็ได้เริ่มให้บริการเป็นผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับเป้าหมายของบริษัทนะครับก็ยังคงเป้าหมายที่จะเป็นที่จะดําเนินธุรก,กิจในฐานะสถาบันการเงินประเภทบริษัทเงินทุน ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยต่อไปนะครับโดยให้ความสําคัญกับคุณภาพของสินทรัพย์และสภาพคล่องของสินทรัพย์พร้อมกับขยายตัวสินทรัพย์อย่างต่อเนื่องนะครับบริษัทก็มุ่งที่จะดาเนินธุรก,กิจสินเชื่อเพึ่งเป็นธุรก,กิจหลักของบริษัทยอย่างต่อเนื่องนะครับขยายธุรก,กิจจากลูกค้าเดิมแล้วก็ให้บริการเพิ่มเติมในส่วนของลูกค้ารายย่อยบุคคลทั่วไปที่มีข้อจํากัดในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับโดยให้สินเชื่อทั้งแบบมีหลักประกันและก็ไม่มีหลักประกันนะครับการขยายฐานลูกค้าดัางกล่าวเเน่ยก็ปการชรชวสิม รากฐานของธุรกิจของบริษัทนะครับให้มีความมั่นคงแล้วก็พร้อมที่จะรองรับการเติบโตในอนาคตนะครับกระจายความเสี่ยงทางธุรกิจแล้วก็สร้างโอกาสในการสร้างรายได้แล้วก็ผลตอบแทนเพื่อจะเป็นผลดีต่อก,การดําเนินธุรกิจแล้วก็ผู้ถือหุ้นในระยะยาวนะครับอย่างที่ได้เรียนนะครับบริษัทนี้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี2515นะครับแต่ว่าความเคลื่อนไหวเนี่ยก็ตั้งแต่ปี59เนี่ยทางตัวบริษัทศรีสวัสดิ์พาวเวอร์1979เจาจำกัดมาชนหรือว่า ตัวสวัสด์นะครับซึ่งตอนนั้นยังยังชื่อเดิมอยู่เนี่ยก็ได้เข้ามาถือหุ้นใหญ่บริษัทในสัดส่วน9.84นะครับแล้วก็มีการซื้อหุ้นจากกลุ่มผู้ถือหุ้นเดิมอีก26.5รนะครับรวมแล้วเนี่ยก็ก็มีขยับขึ้นมาอยู่ระดับ35นะครับแล้วก็มีคำเสนอซื้อที่จะซื้อถือจะซื้อหุ้น ในส่วนที่เหลือของบริษัทอีก60กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ก็ดำเนินการมานะครับแล้วก็รวมแล้วเนี่ยพอปี60เนี่ยตัวบริษัทสวัสดนะครับซึ่งเปลี่ยนชื่อเป็นศรีสวัสด์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนเนี่ยก็เข้ามาถือหุ้นสัดส่วน36.35%นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เปลี่ยนชื่อนะครับของ b f ฟิเนี่ยจากกรุงเทพชาติทอเนี่ยเป็นบริษัทเงินทุนศรีสวัสด์จำกัดมหาชนนะครับแล้วก็พอผ่านมาจนถึงปี61 นะครับตัวสวัสด์เองเนี่ยก็เพิ่มสัสดส่วนขึ้นจากสาร5เนี่เป็น45.3 4เปอร์เซ็นต์นะครับขยับมาปี6 2นะครับตัวบริษัทเองก็มีการเพิ่มทุนในตาส่วน1ต่อน1นนะครับขายเพิ่มทุนในราคา18บาทนะครับแล้วก็ตัวสีสวัสด์เองหรือว่าสวัสด์เนี่ยก็มีการจองซื้อหุ้นเพิ่มทุนก็เพิ่มสัสดส่วนจาก45.34มาเป็น77.95หนะครับหลังจากนั้นก็ทำ tender offer นะครับ ทำคำเสนอซื้อหุ้นทั้งหมดของตัว Bfit นะครับก็ขยับขึ้นเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สัดส่วน82.04เป็นต้นมาจะนับตั้งแต่ปี62เป็นต้นมานะครับล่าสุดก็ทางสวัสด์เองนะครับก็ถือหุ้นใหญ่ของ Bfit อยู่นะครับหรือว่าบริษัทเงินทุนสีสวัสด์เนี่ยอยู่ที่ระดับ82.04แต่ว่าตัวย่อหุ้นยังใช้ตัวย่อว่า Bfit อยู่นะครับทีนี้โครงสร้างไรายได้ของบริษัทเนี่ยหลักๆเลย 9ก็ก็มาจากตัวการให้สินเชื่อนะครับแต่ว่าเดี๋ยวสินเชื่อมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปาลงรายละเอียดกันนะครับทีนี้ลักษณะของการให้บริการของบริษัทเนี่ยก็มีอยู่แบ่งเป็นประเภทธุรกิจได้นะครับก็คือ1ก็คือธุรกิจเงินทุนถัดมาคือธุรกิจบริการทางการเงินอื่นๆที่บริษัทได้รับอนุญาตซึ่งก็แบ่งได้เป็นอีก2ประเภทนะครับได้แก่บริการรับฝากเงินและก็บริการ แบ่งได้เป็นอีก4ประเภทขออภัยนะครับเป็นการบริการรับฝากเงินการบริการด้านสินเชื่อการบริการเป็นผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้แล้วก็การลงทุนในหลักทรัพย์เพื่อบัญชีของบริษัทนะครับทีนี้ถ้าเป็นตัวการบริการรับฝากเงินเนี่ยก็มีไว้เพื่อที่จะเป็นแหล่งระดมทุนของบริษัทนะครับก็บริษัทเนี่ยระดมเงินทุนโดยการให้บริการรับฝากเงินในรูปแบบของใบรับฝากเงินและตั๋วสัญญาใช้เงินกับบุคคลทั่วไปนิติบุคคลมูลนิธิสมาคมนะครับก็มี แล้เวลาที่ตราไว้เช่น1เดือน e arn, 3เดือน6เดือน9เดือน12เดือน18เดือน24เดือน36เดือนเป็นต้นด้วยอัตราที่ดอกเบี้ยที่เหมาะสมนะครับแล้วก็สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ปัจจัยด้านสภาพคล่องของบริษัทนะครับซึ่งยกตัวอย่างปี 60, 6 0 6 1 6 2ที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทก็มเีเงินสินเชื่อนะครับนสิ้นปีเนี่ยในส่วนของเงินเงินรับฝากนะครับยอดเงินรับฝากเนี่ย นาสิ้นปีแต่ละปีอยู่ราวๆสัก6000ถึง700 0ล้านบาทนะครับทีนี้ในส่วนของการให้บริการให้สินเชื่อเนี่ยบริษัทก็มีการให้กู้ยืม,ยมเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆนะครับอันแรกก็เป็นการกู้ยืมเพื่อการพาณิชย์นะครับก็ให้กับธุรกิจต่างๆเพื่อไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในกิจการในระยะสั้นนะครับชำระค่าสินค้าที่ซื้อหรือว่าขยายวงเงินการให้เครดิตให้กับลูกค้าของกิจการนะครับอีกถัดมาก็คือ เป็นการกู้ยืมเพื่อโครงการนะครับเช่นการโครงการขยายกิจการขยายโรงงานหรือว่าเพื่อการก่อสร้างโครงการใหม่ๆนะครับซึ่งอาจจะเป็นทั้งเงินกู้ระยะสั้นระยะปานกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับก็ตามความต้องการของโครงการหรือว่า SME เเหล่านั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นการให้กู้ยืมเพื่อการอุปโภคบริโภคการให้สินเชื่อแบบมีหลักประกันแล้วก็ไม่มีหลักประกันแก่บุคคลทั่วไปนะครับเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคมีทั้งสั้นกลางแล้วก็ยาวเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ บริษัทเงินทุนเนี่ยในบ้านเราเนี่ยออตอนหลังมานี้เนี่ยเหลือบริษัทอยู่แค่2แห่งนะครับก็คือตัวบีฟิเองก็คือบริษัทเงินทุนศรีสวัสดิ์จำกัดผหาชนนะครับอีกบริษัทหนึ่งคือบริษัทเงินทุนแอดวานซ์จำกัดผหาชนนะครับซึ่งทั้งออสองบริษัทนี้เนี่ยก็ทําธุรกิจหลักก็คือเป็นธุรกิจเงินทุนเพราะว่าในช่วงที่ในช่วงตลอด10ปีที่ผ่านมาเนี่ย บริษัทเงินทุนเนี่ยมีการควบรวมกันแล้วก็ยกระดับขึ้นไปเป็นธนาคารพาณิชย์เต็มรูปแบบนะครับหรือว่าเป็นธนาคารพาณิชย์เพื่อรายย่อยก็ทําให้เหลือบริษัทเงินทุนเพียงแค่2แห่งนะครับแล้วก็เป็นการธุรกิจก็จะเป็นการให้สินเชื่อควบคู่กันไปกับการลงทุนในหลักทรัพย์นะครับโดยเน้นลูกค้ารายย่อยแล้วก็ธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเป็นลูกค้าที่สําคัญนะครับส่วนด้านการระดมเงินฝากเนี่ยก็ต้องไปแข่งขันกับพวกหลักทรัพย์จัดการกองทุนนะครับซึ่ง พวกหลักทรัพย์จากการลงทุนเนี่ยเขาจะมีข้อได้เปรียบในแง่ของการให้ผลประโยชน์ทางภาษีกับผู้ลงทุนนะครับรวมถึงก็ต้องไปแข่งกับธนาคารพาณิชย์ขนาดกลางด้วยนะครับทีนี้ถ้าเราดูการการแหล่งการจัดสรรแหล่งเงินทุนของทางบีฟิ Fit เองเนี่ยก็มาจาก3แหล่งหลักๆนะครับถ้าเอาสิ้นปี6-2เนี่ยส่วนก็จะมีแหล่งเงินทุนอยู่สัก2 0 0หมล้านบาทนะครับเอาไปปล่อยสินเชื่อ ประมาณ6000ล้านบาทเนี่ยมาจากเงินรับฝากอย่างที่ได้บอกนะครับบริการรับฝากเงินนะครับก็ประมาณสักหกพันล้านบาทเนี่ยมาจากการรับฝากเงินนะครับหลักๆก,ก็มาจากบุคคลธรรมดาก็แล้วก็นิติบุคคลนะครับอีกสัก2,000ล้านามาจากเงินกู้ยืมแล้วก็อีกสัก3,000ล้านมาจากนี้สินอื่นรวมๆเนี่ยเงินทุนจากนี้สินเนี่ยอยู่ประมาณ1,100ล้านบาทแล้วก็อีก900 0ล้านบาทเนี่ยมาจากเงินกองทุนในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นเงิน เงินลงทุนนะครับแหล่งท oh, okay ี่มาของเงินลงทุนของบีฟิชเนี vale ่ยก็มาจากการมาจากการกู้ยืมสัก1 1 0 0 0ล้านบาทแล้วก็เงินกองทุนสัก9,00 0ล้านบาทรวมแล้วเราเสัก20,000ล้านบาทนะครับทีนี้ตัวบริษัทเองของตัวบีฟิชเองเนี่ยก็อยู่อันเดอร์บริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับโดยสวัสดิ์เนี่ยถือหุ้นใหญ่ของบีฟิชอยู่82%นะครับ พอเอามารวมกันเนี่ยก็เป็นถือเป็นบริษัทลูกของสวัสด์ทีนี้ธุรกิจเองเนี่ยก็เป็นธุรกิจการให้สินเชื่อแบบมีหลักประกันแก่ผู้ประกอบการขนาดเล็กแล้วก็บุคคลรายย่อยนะครับซึ่งพอดูแล้วเนี่ยมันก็ไปทับซ้อนกับบริษัทลูกของสวัสด์นั่นก็คือบริษัทสีสวัสด์พาวเวอร์สองศูนย์หนึ่งสี่นะครับซึ่งซึ่งมันก็จะมีความทับซ้อนกันดังนั้นเนี่ยบริษัทก็เลยต้องมีการเปิดเผยว่าจะทํายังไงปรับโครงสร้างยังไงให้ ุ่มบริษัทเนี่ยไม่มีความขัดแย้งทางผลประโยชน์นะครับก็ก็เลยมีการแบ่งไว้เป็นดังนี้นะครับก็คือตัว b f i t เองเนี่ยจะให้บริการสินเชื่อแบบมีหลักประกันประเภทบ้านและก็ที่ดินรถยนต์4ีล้อนะครับขณะที่สีสวัสด์์2 0ึ4ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของสวัสด์เนี่ยจะให้บริการสินเชื่อแบบมหีหลักประกันกับประเภทรถจักรยานยนต์รถบรรทุกแล้วก็ ลดเพื่อการเกษตรนะครับซึ่งก็จะมีการแบ่งแยกธุรกิจที่แตกต่างกันนะครับทีนี้เนี่ยการให้บริการของสินเชื่อของ b f i ิ Fit เนี่ยก็จะมีสินเชื่อ2ประเภทก็คือลดแลกเงินและก็สินเชื่อบ้านแลกเงินนะครับก็ต้องมาดูนะครับว่าใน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 เกณฑ์ของอลดแลกเงินเนี่ยตัว B Fi ิ Fit เองจะใช้ประเภทของสัญญาเป็นเกณฑ์นะครับขณะที่สินเชื่อของสินเชื่อบ้านแลกเงินเนี่ยจะใช้ มูลค่าเป็นเกณฑ์นะครับแบ่งกันระหว่าง b ีฟ t กับสีสวัสด์วเวอร์ Power น0 1 4ะครับเขาก็มีการจัดทำเป็นคู่มือนโยบายแล้วก็กดเกณฑ์แยกเอาไว้อย่างเป็นรหัสอรเพราะว่าเวลาที่ลูกค้ามาใช้บริการเนี่ยก็เข้ามาที่ตัวตัวออฟฟิศเดียวกันนะครับคือเข้ามาทำธุรกิจเข้ามาทาธุรกรรมเนี่ยที่ตัวออฟฟิศเดียวกันแต่ว่าแต่ว่า เวลาที่ทําธุรกิจท,ทําธุรกรรมไปเนี่ยแบ่งแยกเป็นสินเชื่อประเภทไหนก็จะวิ่งไปนะครับที่ S2014 ก็คือสีสวัสด์ร์ Power 2 0 1หหรือจะไปที่ BFIT ก็มีการแตกต่างกันนะครับอย่างที่ได้เรียนนะครับออ s อ0 1อเนี่ยจะให้บริการสินเชื่อลดแรกเงินประเภทเช่าซื้อนะครับซึ่งซึ่งเป็นสินเชื่อที่มีวงเงินอนุมัติโดยลูกค้าจะต้องโอน กรรมสิทธ์ในหลักประกันให้กับ S2014 นนีอ่านี่ถ้าเกิดเป็นเป็นสินเชื่อรถนะครับถ้าบุคคลใดย่อยเข้ามาถ้าเป็นประเภทเช่าซื้อแล้วก็มีการโอนกรรมสิทธิ์ให้กับ S20 สออ่ให้กับบริษัทเนี่ยก็จะเป็นการรบับผิดชอบของ s 2 0 1 4แต่ถ้าเป็น BF i t เนี่ยจะเป็นสินเชื่อรถแลกเงินประเภทเงินกู้ยืมนะครับลูกค้าเนี่ยไม่ต้องจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ในหลักประกันให้กับ BF i t นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเช่าซื้อลูกค้าต้องโอนกรรมสิทธ์ ความรับผิดชอบจะเป็นของ S 2 0 1 4แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่โอนกรรมสิทธิในหลักประกันตัว B f ฟ t จะเป็นคนดูแลสินเชื่อตรงนั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเข้ามาเนี่ยตัว,ต,วตัวเจ้าหน้าที่ที่อยู่สาขาเนี่ยก็จะมีการแบ่งแยกแล้วก็ลูกค้าทําสัญญากับคนไหนจะเป็น S 2 0 1 4หรือว่า b f i t เนี่ยก็แยกกันไปทําสัญญากันอีกทีหนึง่งแล้วก็อนุมัติสินเชื่อออกมาจากบริษัทนั้นๆนะครับทีนี้เมื่อกี้มาพูดถึงสินเชื่อรถไปแล้วทีนี้มาดูสินเชื่อบ้านกันบ้าง เขามีสินเชื่อบ้านแรกเงินนะครับเขาจะแบ่งแยกตามประเภทธุรกรรมและก็มูลค่าการกู้ยืมนะครับสินเชื่อบ้านแรกเงินเนี่ยเป็นสินเชื่อที่มีหลักประกันเป็นบ้านแล้วก็ที่ดินนะครับซึ่งจะใช้มูลค่าสินเชื่อที่10ล้านบาทเป็นเกณฑ์การแบ่งแยกระหว่างสวัสดกับ b f ฟินะครับถ้าถ้ามูลค่าการกู้ยืมเนี่ยของลูกค้าเนี่ยไม่เกิน10ล้านบาทลูกค้าจะต้องทำสัญญากับ BF ฟิ แต่ถ้าลูกค้าต้องการเงินกู้ยืมมากกว่า10ล้านบาทจะต้องทําสัญญากู้ยืมกับ s 2 0 1 4นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็แบ่งแยกกันที่10ล้านนะครับสำหรับเรื่องของสินเชื่อบ้านนะครับถ้าสินเชื่อบ้านแลกเงินถ้าลูกค้าเข้ามาหลักประกันเองต่ำกว่า10ล้านนะครับต่ำกว่า10ล้านเนี่ยทำสัญญากับ B f ฟ t แต่ว่าถ้ามากกว่า10ล้านทําสัญญากับ s 2 0 1อหรือว่าทํากับตัวสวัสด์นั่นเองนะครับทีนี้เรารู้แล้วว่า ตอนนี้เนี่ยคร่าวๆตัวบีฟิตเองเนี่ยแม้ว่าจะเป็นบริษัทเงินทุนเนี่ยแต่ว่าก็เข้ามาทําธุรกิจพอพอมาเป็นลูกของสวัสด์เนี่ยก็เข้ามาทำาธุรกิจในสัดส,ส่วนของการเป็นบริษัทที่ปล่อยสินเชื่อให้กับรายย่อยนะครับปล่อยปล่อยสินเชื่อให้กับตัวบุคคลบุคคลธรรมดานะครับสินเชื่อรายย่อยก็จะมีรายได้มาจากตัวธุรกิจลดแลกเงินแล้วก็ บ้านแรกเงินเป็นหลักนะครับซึ่งสัดส่วนในปี2 5 6 2ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีสัดส่วนในประเภทของสินเชื่อลดแรกเงินเนี่ยอยู่ในสัดส่วนประมาณสัก60%นะครับ60ส่วนสินเชื่อบ้านแรกเงินเนี่ยก็อยู่ระดับสักประมาณ35%มนะครับสาสเปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็จะเป็นรายได้อื่นๆที่มาจากธุรกิจอื่นๆนะครับเป็นลดแรกเงิน60%เป็นเป็นบ้านแรกเงิน 35%แล้วก็เป็นรายได้จากธุรกิจอื่นๆเนี่ยประมาณสัก5%อนะครับอันนี้ก็จะเห็นภาพของตัว b f i t มากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเดิมที b f i t ชื่อธุรกิจว่าบริษัทเงินทุนบางทีไปบางทีอาจจะนึกว่าเออไปปล่อยให้กิจการหรือเปล่าไปปล่อยให้ SME หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่วจริงๆไม่ใช่นะครับสินเชื่อหลักๆของตัวบริษัทเองเนี่ยในช่วงสิ้นปี2 5 6 2อยู่ประมาณสัก19,000ล้านบาทเนี่ย60%เนี่ยไปอยู่ที่ลดแลกเงิน นะครับแล้วก็อีก35%เนี่ยไปอยู่ที่บ้านแรกเงินนะครับซึ่งเป็นสินเชื่อแบบมีหลักประกันนะครับส่วนที่เหลือก็เป็นพวกสินเชื่อไม่มีหลักประกันประมาณสัก2%เปอ่อเ็นป็นสินเชื่อที่ปล่อยให้กับกิจการต่างๆเนี่ยสักประมาณที่เหลือประมาณสัก2% 3%เนะครับก็จะได้ทราบว่าตอนนี้เนี่ยบีฟิทธุรกิจตอนนี้ก็คือเป็นธุรกิจการปล่อยสินเชื่อให้กับรายย่อยแบบมีหลักประกันปล่อยรถปล่อยบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเป็นรถก็คือ เป็นลักษณะของอทุกเป็นรถที่ไม่ต้องมีการไม่ต้องมีการโอนกรรมสิทธิ์นะครับไม่ต้องมีการไม่ต้องโอนกรรมสิทธิ์ให้กับตัว B-F ฟินั่นเองเพราะว่าถ้ามีการโอนกรรมสิทธิ์เป็นแบบเช่าซื้อเนี่ยจะไปโอนให้ S2014 ส่วนถ้าเป็นบ้านก็คือถ้าเป็นต่ำกว่า10ล้านตัว B-F ฟิก็จะรับปล่อยกู้แต่ว่าถ้ามากกว่า10ล้านก็จะไปกู้ยืมกับตัวบริษัทรูปของสีสวัสดิ์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลของธุรกิจของตัว BFIT นะครับที่เอามาเล่าให้ฟังมาดูผลประกอบการกันบ้างนะครับราคาลา่าตัว BFIT ตเนี่ยตัวผ่านมา3าไตรามาสของปี2563เนี่ยตัวบริษัทเองมีารายได้นะครับประมาณ2,500ล้านบาทนะครับ0ล้านบาทเป็นกำไรสักประมาณ1,300ล้านบาทซึ่ง ตัวรายได้เนี่ยยังทรงตัวจากปี2562นะครับแต่ว่าอขออภัยครับตัวรายได้ส,สามไตรมาสของปี2563เนี่ยเกือบเท่ากับปี2562ทั้งปีส่วนกำไรเนี่ยสามไตรมาสทำไป1 3 0 0้ล้านบาทซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับไตรมารสสอทั้งปี2562ขออภยัยทั้งปี2562เนี่ยทำกำไรอยู่810ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นก็3ไตรมาสของปี63เนี่ย เกินกว่ากำไรของปี6-2ทั้งปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยที่ราคาล่าสุดของตัว b f i ิเนี่ยก็อยู่ที่ระดับ32บาทนะครับในช่วง52วีคที่ผ่านมาเนี่ยต่ำสุดอยู่21.6บาทสูงสุด49บาทโดยราคาล่าสุดตรงแถวๆ32บาทเนี่ยก็คิดเป็น P.E. ย้ยอดหลังประมาณ10เท่านะครับ m a r k e t Cap อยู่ประมาณพันเอ่นเจ็ดล้านบาทเทียบกับกำไร 3ไตรมาสที่ผ่านมาประมาณ1,300ล้านบาทนะครับถ้ารวมไตรมาส4ของปี62ด้วยก็จะอยู่สักประมาณ1 7 0 0ล้านเอ่อยล้านบาทนะครับว่าคิดเป็น PE ประมาณสัก10เท่านะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลของหุ้น B ีฟ t นะครับบริษัทเงินทุนสีสวัสดิ์จำกัดมหาชนนะครับซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัทสีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นถือหุ้นใหญ่อยู่8 2เนะครับทำธุรกิจปล่อยสินเชื่อให้กับรายย่อยแบบมีหลักประกันนะครับ60%มาจากสินเชื่อ,อ ลดส่วนอีก35%มาจากสินเชื่อบ้านนะครับก็เป็นภาพรวมของธุรกิจตัว b f i ิหรือว่าบริษัทเงินทุนสีบัตรจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในเอพิโซดถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ